สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หรือสำนักงานกศน จากหน่วยงานภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือ สกร ที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลภายในกระทรวงศึกษาธิการ มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการเรียนรู้สามรูปแบบ ได้แก่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ พร้อมขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์ของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในการสร้างโอกาส และเข้าถึงการศึกษาแก่ประชาชนทุกกลุ่ม อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน
ด้วยการขับเคลื่อนดังกล่าว กศน.อำเภอสามโคก นำโดยนางสาวเพียงอทัยแก้วดวงงาม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามโคก ได้มอบหมายให้บุคลากรเตรียมความพร้อมและความสามารถในการเปลี่ยนถ่ายสู่การเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามโคก จากภารกิจงานเดิมสู่ภารกิจงานใหม่ที่พวกเราพร้อมที่จะขับเคลื่อนในการเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามโคกอย่างมีประสิทธิภาพ
We are สามโคก District Learning Encouragement Center. We are Department of Learning Encouragement.
เราคือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามโคก ภายใต้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามโคก
Department of Learning Encouragement.
อักษรย่อ ดี โอ แอล อี
กรมส่งเสริมการเรียนรู้
มีชื่อย่อว่า สกล
ในส่วนของอำเภอ เราคือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามโคก
ชื่อย่อของเราก็คือ สสกล อำเภอสามโคก
สีประจำกรมส่งเสริมการเรียนรู้คือ
สีเหลือง สีม่วง
ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามโคก ยังคงให้บริการเพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ
การจัดกิจกรรมฝึกอาชีพให้ประชาชนยังขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง
การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งเน้นให้ผู้เรียน คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ทุกช่วงวัย
และดำเนินงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง
พร้อม
พร้อม
พร้อม พร้อม พร้อม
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 พร้อม